Honda CR-V สองจุดสี่ S ตัวนี้ตัว Minor Change นะฮะหล่อมาก ๆ เลยครับ สวยจริงนะฮะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แปดหมื่นหกพัน กิโล ที่สำคัญราคาถูกด้วย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ปลายถึง หมื่นสี่พัน คลิปนี้ผมจะพามาดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อแบบนี้ จุดในห้องโดยสาร หัวน็อตต่างๆ ว่ามีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหม ภายนอกดูเหลี่ยมสันคมว่ามีบุบมีลักยิ้มไหม คลิปนี้จะพาพี่รับชมกัน ภายในสวยๆแบบนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control ผมพาเล่นหมด หน้าจอทำอะไรได้บ้างนะฮะเชื่อมที่แน่ๆเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้จริงแยกอุณหภูมิได้ไหมคลิปนี้จะพารับชมกันนะครับเกียร์ออโต้นะฮะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้นะฮะเบาะหนังเต่งๆตึงๆ ด้านหลังหัวเข่าชนไหมคลิปนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด ร้อยแปดสิบ เนี่ยจะมาลองนั่งว่าหัวเข่าผมชนไหมคันนี้ในราคาสด เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ปลายถึง หมื่นสี่พัน พี่ๆคนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ สอง เกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะวันนี้นำตัว CR-V สองจุดสี่ S ตัว Minor Change เข้ามาใหม่มานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะฮะที่สำคัญได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน ปลายนะครับ ใครสนใจคลิปนี้ผมพามาดูแล้วนะฮะเป็นตัว CR-V ตัวรถ ห้า ที่นั่งนะครับเป็น สองจุดสี่ ตัว S ตัว Minor Change ปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะรถสวยมากๆ ได้เป็นสีดำใครหาอยู่คลิปนี้อย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะฮะ สวยมากครับสำหรับคันนี้ Honda CR-V สองจุดสี่ ตัว S ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ที่สำคัญได้เป็นตัว Minor Change มาแล้วด้วย เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น โลนะครับ ใครมองหาอยู่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน ปลายถึง หมื่นสี่พัน รถสวยๆแบบนี้อยากให้พี่ได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของจริงๆนะครับ เข้ามาได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์แล้วนะเพิ่งชงเสร็จนะครับ เอามาจอดในโซนพร้อมขาย ก็เลยมาถ่ายรูปให้ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ และจะพาดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะฮะหรือว่าจะเป็นจุดพวกที่เป็นหัวน็อตต่างๆนะฮะว่ามันมีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมคลิปนี้จะพาชม ภายนอกภายในพาเล่นระบบต่างๆนะฮะนั่งให้ดูนะฮะว่าคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างผมเนี่ยสามารถนั่งแล้วหัวเข่าไม่ชนไหมนะฮะในคลิปนี้ก็จะพาชมเช่นกันนะครับตัวนี้เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ ตัว S นะฮะตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แปดหมื่น ในราคานะครับอ่า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน ปลายเท่านั้นนะ มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันนะครับผมนี่เลขไมล์แปดหมื่นห้าพัน นะ ฝากระโปรงหน้าครับเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม <coughs> ขออภัยนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำกระจังหน้าเป็นโครเมียมตั้งแต่ชุดไฟนะครับ ด้านซ้ายถึงชุดไฟด้านขวาแบบนี้เลยนะครับโลโก้ Honda ใหญ่ๆรูรังผึ้งใหญ่ๆไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้วทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับสำหรับคันนี้ ด้านข้าง <coughs> ขออภัยนะครับด้านข้างจุดเชื่อมต่อเนี่ยชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อ เหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กนะครับนี่ขนาดสิบแปดนิ้วนะสวยๆเลยนะครับขออภัยสิบเจ็ดนิ้วนะ two-tone ปัดเงามาร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีสีดำนะครับด้านล่างนะชายชายสเกิร์ตด้านล่างก็จะมีในเรื่องของชุดกันรอยมาให้ด้านบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับที่สำคัญมีกันสาดมาให้รอบคันแล้วนะครับเหลี่ยมด้านข้างไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมาดูภายในนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะ cruise control มีมาให้แบบครบเซตแล้วเหมือนกันหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวามีมาให้นะฮะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับคอนโซลตรงกลางช่องเก็บของใหญ่ๆนะฮะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้เป็นรถห้าที่นั่งที่น่าใช้สอยเหมือนกันนะสำหรับคันนี้คอนโซลด้านหน้าฮะเป็นแบบนุ่มๆนะไม่ใช่แบบพลาสติกนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังล้วนเลยนะครับผมใครมองหาอยู่ คลิปนี้เอามาให้ชมแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมฮะกว้างๆสามารถนั่งได้ถึงห้าคนนะครับนั่งได้ห้าคนแล้วแบบกว้างมากจริงๆผมชอบนะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นตัวห้าที่นั่งหรือเจ็ดที่นั่งนะครับ CR-V เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเบาะตรงกลางสามารถพับได้สามารถแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับครีบฉลาม shark fin นะฮะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะฮะเป็น Full แอล อี ดี นะครับผมไม่แตกไม่ร้าวโลโก้ CR-V โลโก้ iVTEC นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึงสองจุดไฟทับทิมสองจุดนะครับผมนี่ มาเปิดดูมีกล้องถอยให้ด้วยนะฝาท้ายเปิดไฟฟ้าครับ เปิดไฟฟ้าง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังกว้างๆสามารถใส่ของได้เยอะนะฮะเป็นรถห้าที่นั่งที่น่าใช้งานนะครับนี่วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าสวยชัดเจนนะฮะมีไฟข้างหลังให้ด้วยนะครับใครมองหาอยู่มีถาดท้ายให้นะครับรถสวยจริงนะฮะแล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับผมเหลี่ยมสันโคมโป่งซุ้มล้อไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับคิ้วกันรอยฝั่งนี้นะฮะมีมาให้กันสาดรอบคัน นะครับ รวมถึงจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะฮะแนบชิดสนิทอ่ะออกนิดนึงเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ตัวนี้นะรถสวยจริงนะครับ ตัวนี้เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ นะฮะตัว S ตัว Minor Change ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงนะฮะ หมื่นสามพัน ปลายถึง หมื่นสี่พัน เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โล ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย มาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นระบบเทคโนโลยีต่างๆ ให้ได้ดูได้รับชมกันนะฮะ เปิดเข้ามานะฮะแผงประตูนะครับที่พักแขนไม่มีในเรื่องของร่องรอยของการถูกอ่าเขาเรียกอะไรข้อศอกนะฮะเหมือนพักแขนเนี่ยไม่ช้ำนะ แล้วก็ปุ่มปรับลดกระจกนะฮะไม่ช้ำเลยนะครับ push start มีมาให้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control แล้วก็ ในเรื่องของอ่า cruise control ตรงนี้ปุ่ม multifunction มีมาครบนะครับ มีในเรื่องของ lane watch ให้ด้วยนะคันนี้นะ <coughs> ขออภัยนะครับ พอดีช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดีนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของแบบเจ็บคอนิดนึงนะฮะ เลขไมล์แปดหมื่นหกพันโล <coughs> ขออภัยนะ เลขไมล์แปดหมื่นหกพันโลนะฮะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะฮะ วิสัยทัศน์ที่ มองไปในนี้ค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับ ช่วงนี้ผมไม่สบายต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่หน้าจอสามารถ touch screen ได้นะฮะ แล้วก็มีพวกอุณหภูมิแอร์ต่างๆ โชว์ด้านบนนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำ ปุ่ม multifunction มีมาให้แบบนี้ แล้วก็ในเรื่องของเนี่ยฮะ เขาเรียกว่า cruise control ก็มีมาให้นะครับ มีในอ่า lane watch มาให้แบบนี้เลย สามารถดูด้านข้างได้นะฮะในมุมอับนะ ตัวนี้สวยๆอีกหนึ่งคัน อยากจะนำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ช่องแอร์ด้านบนใหญ่ๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ soft touch นุ่มๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอสามารถ touch screen ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ รับสายวางสายในพวงมาลัยได้เลยนะครับ ขออนุญาตลดแอร์นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวนะ ลดลมก่อนนะครับ มือนี่เห็นไหมแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้แบบนี้เลยนะครับ ด้านบนสังเกตดูนี่พัดลมจะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีปุ่ม control ต่างๆ ให้เลือกใช้ แล้วก็ในเรื่องของเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้มาแบบนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮคอนโซลตรงกลางใหญ่ๆนะครับ ใครสนใจทักหาผมได้เลยนะฮะนี่ ไอเบาะหนังนุ่มๆนะครับ เต่งๆตึงๆนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของม่านบังแดดที่เป็นแบบนุ่มๆนะฮะ มีกระจกให้สองฝั่งเลยนะครับผมม่านบังแดดสองฝั่งเลยนะ มีกระจกให้สองฝั่งแบบนี้นะครับ ช่องด้านบนก็มีไฟให้แบบนี้เลยนะฮะ คอนโซลตรงกลางตรงข้างบนเนี่ยครับผมมีช่องช่องใส่แว่นด้วยนะ ใครมองหาอยู่นะครับ ในราคาที่ย่อมเยาจริงๆนะสำหรับคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน นิดๆนะฮะนี่เหลี่ยมสันนะฮะตัวนี้ด้านหน้าช่องเก็บของคู่มือสำเนาอยู่ครบนะครับ ใครมองหาอยู่ทำมาให้พี่ได้รับชมแล้วสวยมากๆสำหรับคันนี้ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน ปลายมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับเป็น สองจุดห้า เอ แอมป์นะครับผมแล้วก็ดูหัวเข่าผมก่อนนะฮะนี่ หัวเข่าไม่มีชนนะครับเหลือเยอะมากนะฮะหัวเข่าเหลือเยอะแบบนั่งสบายจริงๆนะครับใครอยากได้คันนี้ไปขับนะฮะสามารถมาดูรถได้แต่ถ้าพี่ดูรถจบนะครับผมว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่อาจจะตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่สวยชัดเจนแสงเข้านิดหน่อยเสา A นะฮะจะเป็นสีเบจแบบนี้นะฮะทำให้ดูแล้วสบายตาไม่อึดอัดสายตานะแล้วก็นะครับวิสัยทัศน์ที่มองคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเทคโนโลยีมันมาเต็มอยู่แล้วนะครับใครมองหาอยู่โทรหาผมได้นะฮะปานเพชรยนต์ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะฮะฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านไม่มีในเรื่องของยันอักขระนะครับผมมาดูในเรื่องของห้องเครื่องกันหัวน็อตต่างๆนะฮะเดี๋ยวพารับชมนะครับตัวนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเครื่องยนต์เงียบเลยนะ จากที่นั่งเนี่ยครับจากที่แบบสตาร์ทยนต์เพราะเลขไมล์มันแค่ แปดหมื่นหกพัน โลนะตอนแรกมันเขียนมามา แปดหมื่นห้าพัน อ่า เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ชงบ้างอะไรบ้างนะครับทดทดลองขับบ้างนะครับก็น่าจะลดลงแล้วนะฮะฝากระโปรงหน้าฮะสำหรับคันนี้เบามากๆนะครับสำหรับตัว CR-V เนี่ยฝากระโปรงหน้าค่อนข้างที่จะเบากว่ารุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็ห้องเครื่องยนต์นะฮะสะอาดสะอ้านไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตต่างๆนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะซีลต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกตินะครับหัวน็อตตรงเบ้าโช้คนะฮะไม่มีในเรื่องของการถูกขันไขขยับนะครับน้ำมันเครื่องผมดูแลให้นะครับแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวผมถ้าเกิดลดลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมดูแลให้เช่นกันรถสวยจริงจุดเชื่อมต่อนะฮะฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับนี่ สวยๆเลยไฟแท้ไฟเดิมนะฮะของตัว CR-V เนี่ยจะต้องเป็นของสแตนเล่นะฮะนี่โลโก้สแตนเล่คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ นี่เป็นของสแตนเล่นะฮะนี่หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมด้านข้างนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะครับมองหาอยู่นะฮะนำให้รับชมกันแล้วสักหลาดกันความร้อนฉนวนกันความร้อนก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับคันนี้มาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับในคลิปนี้ก็จะพารับชมนะครับนี่ แกะให้ดูเลยนะครับเรียงกันเป็นตับครับประกบกันสามแผ่นแบบนี้นะฮะแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาไม่มีกับก็ไม่ไม่มีตัดต่อตัวถังและไม่มีเล่มชำรุดสูญหายตรวจพบเจอนะครับผมบอกเลยนะผมเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายนะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะในสัญญาซื้อขายนะรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะถ้าเกิดว่าไปตรวจพบเจอและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นการการันตีให้ได้นะครับก็คือรถทุกคันที่เพชรยนต์ไปนำเข้ามาเนี่ยไปซื้อเข้ามาเนี่ยครับก็จะเป็นในเรื่องของการ โอน รถมาเป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนทุกคันถ้าเกิดว่ารถชนมาไม่สามารถโอนได้นะครับผมตรงนี้เป็นรอยคีบ robot นะฮะจะต้องมีนะครับสำหรับตัวอ่า Honda ทุกรุ่นนะฮะจะทุกคันเลยจะต้องมีพวกคีบ robot นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าไม่สามารถโดนสีได้เวลาอยู่ในขั้นตอนการผลิตนะครับผมแต่ถ้ามีสีโป๊มาไม่เห็นคีบ robot ครับลองถามช่างดูนะฮะว่าเอ้ารอยคีบ robot หายไปไหนนะครับอาจจะโดนทำสีมาด้วยเหตุผลใดด้วยเหตุผลหนึ่งครับผมด้านบนนะฮะขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับหัวโช้คต่างๆนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับนะครับสามารถปรับตั้งระดับได้ด้วยนะอันนี้ตั้งน่าจะตั้งต่ำอยู่นะครับสวยจริงนะครับคันนี้นะฮะมองหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับนี่มาดูคลิป robot ฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ แกะให้ดู นี่ครับมันมีครีบ robot นะ เวลาชุบสีอะครับมันจะต้องมีในเรื่องของอ่าเครื่องเครื่องเครื่องเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ หุ่นยนต์นะฮะจะต้องแบบ มีรอยจับรอยมือหุ่นยนต์นะครับตรงนั้นจะไม่โดนสีนะเพราะมันจับแน่นมากๆนะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับสวยๆแบบนี้ มองหาอยู่นะครับโทรมาหาผมนะผมปานเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่าแปดปีนะครับผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวคันนี้เป็นตัว Honda CR-V สองจุดสี่ เอส ตัว Minor Change นะฮะในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน พี่คนไหนสนใจรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมก็ก่อนจากกันไปถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะก็ สามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะถ้าเกิดมีคำพูดใดไม่ผิดไม่มีคำพูดใดที่รุนแรงเกินไปอย่างนี้ครับสามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้เดี๋ยวไปผมกลับปรับแก้ให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ